สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อยากจะมาลองทำความเข้าใจกันนะคะ หลังจากที่ได้ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับคำว่าปฏิรูปแล้วก็คำว่าล้มล้างตามความคิดของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะ เอ่อเรียกว่าเหมือนกับดาราที่มาเอาดีทางด้าน หาเงินบริจาคนะคะไปช่วยคนยากคนจนหรือคนที่ได้รับความทุกข์ร้อนอะไรต่างๆ แล้วเขาก็ออกมาพูดในลักษณะนะคะชัดเจนว่าเขาคิดว่าคำว่าปฏิรูปที่คณะราษฎรหรือคนที่มาชุมนุมใช้ก็คือคำเดียวกับคำว่าล้มล้างนั่นเองนะคะดิฉันก็ลองไปศึกษาดูใน ประวัติศาสตร์นะคะในสภาพข่าวที่เราพบอยู่นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนเกิดขึ้นมาเราก็จะพบว่าจะมีการใช้คำว่าปฏิรูปเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วดิฉันก็เคยบอกไปแล้วว่าความหมายของการคำว่าปฏิรูปนั้นมันเป็นไปในแนวทางที่ดีส่วนคำว่าล้มล้างนั้นมันเป็นไปในทางที่ไม่ดีนะคะ เอ่อแต่ ลึกๆจริงๆแล้วก็คือดูเหมือนกับว่าการปฏิรูปของเรานั้นเหมือนจะล้ม นะคะเพราะว่า มันไม่ค่อยจะได้รับความสำเร็จตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปนะคะในส่วนของคุณบินเขาก็มาแอนตี้ในเรื่องของการที่คนเราจะ หรือว่าจะมีกลุ่มประชาชนไปปฏิรูปสถาบันเขาบอกว่า อย่ามาล้มล้างสถาบันนะคะแล้วก็ถึงขนาดจะมีการตบนะคะเพราะว่าถ้าใครจะ กระทำการอันไม่ดีไม่ร้ายต่อสถาบันแม้กระทั่งชูนิ้วก็ตบได้นะคะคือคือเรียกว่า เป็นผู้หนึ่งที่นิยมความรุนแรงนะคะนอกจากนั้นก็ยังออกมาส่งเสริมสนับสนุนให้คนออกมา เอ่อ แสดงพลังนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีการปฏิรูปเพราะเขาคิดว่าการปฏิรูปคือการล้มล้างเอ่อซึ่งดิฉันก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วว่าคุณบินและคนอื่นๆนะคะไม่ใช่แต่คุณบินเท่านั้นคือใครที่เห็นด้วยกับคุณบินก็ลองไป Google ดู คุณอาจจะได้ภาพข่าวที่มากกว่าคำว่าปฏิรูปและล้มล้างอาจจะได้ภาพข่าวในเยอรมนีบ้างในสวิตเซอร์แลนด์บ้างมันก็มันก็ดูประเทืองกระเทืองนะคะ มันก็ดูดีเหมือนกันทีนี้เรามาดูว่าถ้าคำว่าปฏิรูปเนี่ยแปลว่าล้มล้างเคยมีนะคะเขาจะมีการปฏิรูปศาสนาแต่ภาษาอังกฤษของคำว่าปฏิรูปเรียกว่า reformation นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อเปลี่ยนเป็นคำว่าล้มล้างศาสนานะนะฮะเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้ต้องล้มอย่างเดียวนะคะหรือแม้กระทั่งรัฐบาลของนายกประยุทธ์ของใครต่อใครเนี่ยก็บอกว่าเป็นไงคะนายกบอกว่ารีเซ็ตคณะปฏิรูปนะ back up ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนะแต่เราก็จะเห็นนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคงเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของการ ล้มล้างไปแล้วล่ะเศรษฐกิจเนี่ยเพราะว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะกู้มาตั้งเท่าไหร่ นะคะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นล้านนะคะแต่ว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีขึ้นปัญหาคือเอาไปใช้ทำอะไรยังไงกันหมดนะคะ มีคนที่นำเสนอหรือว่าเขียนเกี่ยวกับกำหนดให้ประเทศปฏิรูปเจ็ดด้านแต่ไม่มีเรื่องปฏิรูปกองทัพอันนี้ก็คือสมัยของประยุทธ์นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นกำหนดให้ล้มล้างประเทศนะเจ็ดด้านแต่ไม่มีเรื่อง ล้มล้างกองทัพก็คือไม่ต้องล้มล้างกองทัพแต่ล้มล้างด้านอื่นทั้งหมดนะกองทัพเนี่ยเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ อ่า มีบอกมาว่าปฏิรูปประเทศสะเทือนยุทธศาสตร์ชาตินะอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวกันมาก็สมัยประยุทธ์อีกเช่นกันเปลี่ยนเป็นล้มล้างประเทศจะสะเทือนยุทธศาสตร์ชาติมันก็แง่แก่อยู่แล้วนะฮะเพราะถ้าประเทศถูกล้มล้างมันก็กระเทือนไปหมดนั่นแหละนะคะเอ่อเราก็คงจะเห็นแล้วว่าขนาดเนี้ยตอนเนี้ยนะคะปฏิรูปยังไม่ได้เลยแต่ก็เหมือนกับว่ามันสะเทือนไปหมดละนะคะชาติเนี่ย นะ หรืออย่างจะบอกว่าแผนปฏิรูปพลังงานหกด้านนะคะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแผนล้มล้างพลังงานหกด้านนะคะเพราะว่าเป็นไงคะ ยิ่งยิ่งล้มล้างเอ่อราคาโสหุ้ยของพลังงานยิ่งแพงขึ้นนะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้กำไรเอ่อใครเอาเงินส่วนไหนไปทำอะไรแต่พี่น้องประชาชนใช้พลังงานแพงขึ้นแน่นอนนะคะ มาถึงเรื่องที่ว่าความก้าวหน้าของการปฏิรูปประเทศนะคะก็มีคนเขียนไว้เนชั่นเอามาลงนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นความก้าวหน้าของการล้มล้างประเทศอ่ะ เปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าอะไร เราก็เห็นอยู่นะมันล้มไม่เป็นท่านะคะเพราะว่าปฏิรูปไม่ได้นะปฏิรูปประเทศในแง่ของประชาธิปไตยก็ไม่ได้เพราะว่ามันล้มไม่เป็นท่านะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาถึงถึงมี ทุกวันนี้นะคะมีแผนการปฏิรูปประเทศสิบเอ็ดด้านของการปฏิรูปประเทศมีอะไรบ้างนะคะก็คือแผนการล้มล้างประเทศสิบเอ็ดด้านน่ะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นประยุทธ์นี่แหละที่เข้ามา ครอบครองอำนาจตั้งแต่คอสอชอแล้วก็อยู่ พยายามจะอยู่ให้ได้ถึงยี่สิบปีนะคะเพราะว่าเป็นไงฮะในที่สุดเนี่ยถ้าอยู่ถึงยี่สิบปีนี่แปลว่าล้มล้างแน่เลย <laughs> นะคะดิฉันว่านะ ในเรื่องของการศึกษาก็มีการปฏิรูปการศึกษาให้เป็นจุดคานงัดประเทศไทยนะคะประเวศวสีเคยเขียนไว้ขออนุญาตไปเปลี่ยนของเขาว่าถ้าคุณบินคิดว่าการปฏิรูปก็คือการล้มล้างอันนี้ก็คือล้มล้างการศึกษาให้เป็นจุดค้างงัดประเทศไทยซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะไม่ไม่ไม่เห็นว่าถ้าจะล้มการศึกษาแล้วเนี่ยมันจะไปคัดง้าง ประเทศไทยได้อย่างไรเพราะมันก็ล้มไม่เป็นท่าแหละนะคะ เอ่อเขามีในเรื่องของการรวมปฏิรูปประเทศนะฮะก็ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็น ล้มล้างประเทศก็คือไม่เป็นท่าแหละนะคะ ประเทศจะเหลืออะไรถ้ามาล้มล้างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่ปฏิรูปกันมาเนี่ยล้มไม่เป็นท่าก็มันก็เหมือนกับเป็นล้มล้างทำนองเดียวกันหรือเปล่า มาถึงเรื่องครูไทยร่วมใจ ปฏิรูปการศึกษาก็ทำมาใช้ว่าปฏิรูปมันเท่ากับล้มล้างก็ต้องบอกว่าครูไทยร่วมใจล้มล้างการศึกษาซึ่งปกติแล้วครูไทยเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะฮะแต่จริงๆแล้วก็มีครูบางคนเหมือนกันที่ เอ่อ ก็คือไม่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์โภคผลกับการศึกษาเท่าที่ควรนะฮะก็เป็นการล้มเป็นการทำลายการศึกษาไปในตัวซึ่งอันนี้ครูดีก็มีครูไม่ดีก็มีนะคะมาถึงในเรื่องของกองทัพนะคะก็มี คนในกองทัพเนี่ยบอกมาว่าปฏิรูปกองทัพให้เป็นของประชาชนโอ้โหอันนี้ไม่เบาไม่เบานะฮะอ่าถ้าเรามาเปลี่ยนก็คือล้มล้างกองทัพให้เป็นของประชาชนดิฉันว่าปฏิรูปเนี่ยคงยากนะไม่ค่อยจะสำเร็จหรอกมันต้องล้มไปเลยนะล้มแล้วล้างให้เสร็จนะล้างให้ใสสะอาด ถึงจะสามารถทำให้เป็นของประชาชนได้นะฮะ ในส่วนของการศึกษาอีกแล้วนะคะก็มีคนเขียนกันนี่แหละนะฮะ ที ดี อาร์ ไอ ก็มาพูดถึงเรื่องการศึกษาไทยปฏิรูปได้ในชาตินี้อ่ะนะฮะอันนี้ขอเพิ่มเติมนะฮะว่าถ้าเป็นการศึกษาไทยล้มล้างได้ในชาตินี้เนี่ยก็คือหมายความว่าแล้วชาติไหนอะนะฮะที่เป็นมาที่มีการพยายามจะปฏิรูปกันมันก็ล้มไม่เป็นท่านะฮะไม่เป็นท่าไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนและเมื่อเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะคะ มาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศ สิบเอ็ด ด้านที่เมื่อกี้พูดมาถึงแล้วเนี่ยมันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันก็ไม่ได้อยากจะใช้เลยคำว่าล้มล้างคุณบินไปทำความเข้าใจซะนะเพราะประกาศในราชกิจจานุเบกษานี่พระเจ้าอยู่หัวลงพระปรมาภิไธยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าแผนปฏิรูปประเทศเปลี่ยนเป็นแผนล้มล้างประเทศในสิบเอ็ดด้านเนี่ยคงไม่ได้กระมังนะคะเพราะฉะนั้นอยากเข้าใจว่าปฏิรูปคือล้มล้างนะ มาถึงเรื่องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งโอ้โหก็มีความพยายามกันอย่างมากแต่จริงๆแล้วก็คือเราจะต้องล้มล้างเลยนะฮะล้มล้างสิ่งที่มันเป็นมาที่ไม่ดีก่อนการเลือกตั้งเพราะว่าอะไรคะปฏิรูปนะมันทำไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่ามันล้มไม่เป็นท่านะมันไม่สามารถจะล้างบางสิ่งชั่วร้ายหรือคนไม่ดีทั้งหลายออกไปได้นะฮะก็ยังคงเลือกกันมาวนเวียนกันมาหรือจริงๆไม่ได้เลือกหรอกถูกจับกันเข้ามานะ แผนปฏิรูปแผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษานะก็มีด้วยนะเราก็ต้องมาเป็นแผนการปฏิรูปแผนการล้มล้างประเทศด้านการศึกษาซึ่งดิฉันก็คิดว่า เอ่อถ้าการศึกษาดีเนี่ยก็จะสามารถปฏิรูปประเทศได้นะคะแต่ก็อย่างว่าแหละนะเพราะว่านักการเมืองที่มากุมอำนาจทางการศึกษาเป็นเจ้ากระทรวงทั้งหลายแหล่ก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการศึกษาที่จะมาทำให้การศึกษาดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ล้มไม่เป็นท่านะมาถึงด้านสาธารณสุขก็มีการปฏิรูปสาธารณสุขในยุคประยุทธ์สองเห็นไหมฮะประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างที่คุณบินว่าก็คือล้มล้างหรืออย่างที่นายกประยุทธ์คิดนั่นแหละนะปฏิรูปของพวกคุณก็คือล้มล้างดิฉันก็มาพูดเนี่ยนะฮะล้มล้างสาธารณสุขในยุคประยุทธ์สองอ่ะจริงป่ะล่ะนะก็คือ แต่แต่อันนี้ดิฉันว่านะสาธารณสุขเขาก็ทำได้ดีกว่าอันอื่นๆนะคะคุณหมอนะ อ่าคนนี้ที่มาบอกนะฮะเขาชื่อว่าพลโทพงศกรรอดชมพูที่เขามาเอ่อทำในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนะฮะถ้าคุณบินไปเปลี่ยนเป็นเรื่องล้มล้าง กองทัพนะฮะก็โหนี่เรื่องเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าอะไรคนในกองทัพมันจะยอมให้หรือนะคะ โดยสรุปแล้วดิฉันก็อยากจะบอกว่าเท่าที่ใช้คำว่าปฏิรูปกันมาเนี่ยจะว่าไปจริงๆก็ล้มเหลวนะคะเพราะว่า คนที่เข้ามาปฏิรูปนั้นเริ่มตั้งแต่ต้นเลยงั้นก็คือไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจอันนี้ดิฉันเท่าที่เห็นจากงานของรัฐบาลนะคะดิฉันไม่ได้พูดถึงคณะโลกคณะราษฎรอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็เราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะแต่ที่ดิฉันบอกมาก็คือมันไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะมันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะแล้วก็เป็นความเรื่องของความไม่จริงจังนะคะเรื่องที่ว่าบางครั้งก็ตั้งแบบโก้หรูนะคะแต่พอเขาจะมาทำให้มันเป็นจริงเป็นจังก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยของเรานะคะว่าไม่สามารถจะพัฒนาอะไรได้อย่างดีเพราะเหตุว่ามันขึ้นอยู่กับคนซึ่งไม่มีคุณภาพนะคะ การเอาคนซึ่งไม่มีคุณภาพเข้ามาบริหารจัดการบ้านเมืองนะคะในจุดต่างๆไม่ว่าจะกระทรวงกรมอะไรก็ตามอันนี้ก็จะเป็นผลนะคะให้ประเทศนั้นไม่สามารถพัฒนาได้นะคะเพราะว่ามันก็เหมือนกับการแบ่งเค้กกันไปแบ่งกันดูกันไปนะคะสองปีนี้สี่ปีนี้ มีการทำรัฐประหารตัวเองอีกเพื่อจะอยู่กันครอบครองกันต่อไปเพราะฉะนั้นที่จะบอกว่าปฏิรูปอะไรมันก็ล้มไม่เป็นท่านะคะ สิ่งสำคัญเราต้องล้างไอ้คนชั่วๆเนี่ยมันออกไปก่อนนะคะให้คนที่มันมีความคิดดีๆเนี่ยได้เข้ามาทำหน้าที่นะคะแต่ ดิฉันก็เข้าใจนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจุดอ่อนเยอะมากนะคะประชาชนคนเพราะว่าอะไรมันถูกวางมาแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดความอ่อนแอตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะไม่ได้พึ่งมาสำเร็จ หรือเห็นผลตอนนี้นะคะ การทำให้คนไทยมีความอ่อนแอ ไม่มีความรู้ ไม่มีความคิด ไม่มีความสามารถในการวิเคราะห์ พิจารณา และไม่สนใจโลกภายนอก ถูกปลูกฝังมาอย่างนี้นานแล้ว รวมถึงตอนนี้พอจะมีใครมาทำอะไรนะคะก็จะมองเป็นว่าเป็นอยู่ฝ่ายตรงข้าม เป็นพวกที่ชังชาติ เป็นพวกที่ไม่เอาไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็หมักหมมนะคะอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่ามันเอาไหนเนี่ยนะคะที่เป็นมาที่อยู่มาแล้วก็จะอยู่กันไปอีก ยี่สิบ ปีของแผนพัฒนาประเทศเนี่ยก็คงไม่เห็นเห็นเห็นอยู่แล้วว่าวางไว้แล้วนะคะซึ่งดิฉันก็พยายามจะอยู่ <laughs> ให้ถึงนะคะอีก ยี่สิบ ปีหรือจบ ยี่สิบ ปีนั้นก็อยากรู้ว่าพวกแก่ๆทั้งหลายเนี่ยจะมีปัญญาทำอะไรขนาดไหนขนาดจะเดินยังไม่ค่อยจะไหวเลยนะคะ อ่ะนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe ค่ะยังไงก็ขอให้ Google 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 กันเยอะๆนะคะหูตาก็จะได้สว่างมากขึ้นนะคะอย่าดูแต่สื่อด้านใดด้านหนึ่งเพียงด้านเดียวขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ